สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำอาหารเมนูสตูไก่ค่ะ มีมันฝรั่งแครอทแล้วก็หอมใหญ่ สตูไก่ค่ะ จะหมักก่อนค่ะ หมักในกระทะเลย ง่ายดี อันนี้คือซอสมะเขือเทศ จริงๆทำเป็นทุกคนเลยค่ะ สตูไก่ ซอสภูเขา เราหมักก่อนแล้วเราถึงจะเปิดกระทะ ซีอิ๊วขาว หมักใส่กระทะเลยสะดวก แล้วหมักแล้วก็เปิดเตาเลย สูตรแล้วแต่คนชอบนะคะ ถ้าเป็นเราบางทีเราก็จะ หมักไก่ไว้ก่อน หมักเสร็จแล้วใส่ซอสหอยนางรม แล้วก็เอามาใส่กระทะทอดให้มันเหลือง พอมันเหลืองแล้วเราถึงจะเติมน้ำ อันนี้ลองมาทำแบบนี้หมักแล้วก็ใส่กระทะเลย กับ ปรุงเครื่องแล้วใส่กระทะ พอไก่สุกแล้วก็จะเติมน้ำเอาเลย ไม่ทำชิ้นเล็กเหมือนฝรั่งนะคะ อันนี้เป็นเมนูฝรั่งแต่ว่าคนไทยทำจะทำชิ้นโตๆ เพราะว่าเวลามันเปื่อยมันจะได้ไม่เละ มันฝรั่งใส่หอมใหญ่ อย่าตกใจนะคะ บ้านนี้ทำกับข้าว เต็มกระทะเลย กินกับเป็นหลัก กินผักเยอะๆ ใส่ไก่แค่นี้ก็ใช่ว่าจะกินหมดนะคะ ไก่เนี่ยไม่ค่อยมีคนกินหรอกกินแต่ผัก สตูไก่อาหารฝรั่ง จะออกเปรี้ยวๆหวานๆหน่อยนะคะสตูไก่เพราะว่ามันจะเปรี้ยวซอสมะเขือเทศ จะหวานหอมแล้วก็แครอท ราดข้าวก็อร่อยดีค่ะ สตูไก่ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุกับเด็กเล็กนะชอบมากเลย ไก่เปื่อยนะคะแล้วก็พอไก่จะได้แล้วค่อยเอาผักลง พอผักเปื่อยทุกอย่างเปื่อยแล้วเราค่อยใส่แป้งใส่แป้งแล้วก็ซื้อเสร็จแล้ว เพราะว่าทุกอย่างมันบางอย่างก็เปื่อยช้า ไก่นี้เราปรุงรสตั้งแต่ตอนเราหมักแล้วคือเราหมักแล้วปรุงแล้วแล้วก็แค่มาเพิ่มผัก เติมน้ำเพิ่มผัก ถ้าขาดอะไรเราก็ค่อยเติมทีหลังได้ เสร็จแล้วค่ะสตูไก่ร้อนๆออกจากเตาราดข้าวสวยอร่อยอร่อย ออกหวานๆเปรี้ยวๆนิดหนึ่ง จบคลิปแค่นี้ละค่ะขอบพระคุณหลายๆที่เขามาติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากช่องเล็กๆให้นี่เด้อค่ะขอบพระคุณเด้อค่ะ สำนี้ละค่ะอาหารง่ายๆมื้อนี้เป็นสตูไก่อาหารฝรั่ง เหมาะสำหรับเด็กสำหรับผู้ใหญ่และกินง่ายเนาะค่ะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ